สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ผมได้ไอ้เจ้ากับดักแมลงสาบมาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาก็อยู่ที่3เหรียญ50นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญดอลลาร์ของสิงคโปร์นะครับ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยณอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 81 บาทกว่าๆหรือเกือบ 82 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเรท US นะครับ ถ้าเป็นเงินไทยนะครับก็เรทนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเรท US นะครับ คิดเป็นเงิน US ดอลลาร์นะครับ ก็ ราคาอยู่ที่2เหรียญ.61นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแกะให้ดูนะครับว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ มันมีกลไกในการทำงานยังไงนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ก็ให้ดึงฝายางที่ล็อกอยู่ตรงนี้ออกนะครับ จะแน่นนิดนึงนะครับ เมื่อดึงออกมาแล้วนะครับ ก็เปิดฝาออกมานะครับ ซึ่งภายในนะครับเขาก็จะมีอาหารล่อแมลงสาบมาให้1ซองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหลุมนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหลุมวงกลมนะครับ แล้วก็จะมีหลุมที่ ครึ่งวงกลมนะครับ ไม่ใช่ครึ่งวงกลมนะ เศษ1/4ของวงกลมอยู่ด้านนอกอีก4หลุมนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับ ก็จะมีทางเข้าของแมลงสาบนะครับ ประตูทางเข้าของแมลงสาบตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกลไกที่เรียกว่า one way นะครับ ก็คือเข้าได้ออกไม่ได้นะครับ ไปได้ทางเดียวนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4 ด้านทางเข้าทั้ง 4ด้านนะครับ
ซึ่งนะครับ
ก็จะเข้ามาที่หลุมตรงกลางนี่นะครับ ส่วนหลุมอาหารที่อยู่ด้านข้างทั้ง4หลุมนี่นะครับ ถ้าแมงสาบจะเข้ามากินอาหารนะครับ ก็จะต้องผ่านประตูด้านบนนี่นะครับ ซึ่งประตูด้านบนนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็น one way gate นะครับ เป็นประตูทางเดียวนะครับ ก็คือขึ้นมาได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะกลับ ออกไปนะครับ กลับออกไปไม่ได้นะครับ ส่วนการใช้งานนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ เราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นประตูนะครับเข้ามาได้นะครับ สำหรับประตูด้านบนนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือขึ้นมาได้นะครับเข้ามาได้ แต่หลังจากที่แมลงสาบกินอาหารเรียบร้อยสำรวจอาหารตรงนี้เรียบร้อยนะครับ และจะกลับออกไปนะครับ ก็ทำไม่ได้นะครับ ก็จะเดินทางได้ทางเดียวนะครับ เป็น one way นะครับ กลไกของเขาก็จะเป็น one way นะครับ สำหรับวิธีการนะครับก็ เอาอาหารมาใส่นะครับ ฉีกซองอาหารออกนะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้นะครับก็คือใส่อาหารลงไปนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ หลุมที่อยู่ด้านข้างนี่ก็เช่นกันนะครับ เราก็ใส่อาหารลงไปนะครับ แล้วหลังจากที่ใส่อาหารไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ล็อกด้วย แคปที่เป็นยางนี่นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเอาไปวางไว้ในสถานที่ที่เราต้องการจะจับแมลงสาบได้เลยนะครับ